ทัวร์ลงโค้ช The Voice All Stars หลังเอ้ กุลจิราร้องดีมากแต่ไม่มีใครกดเลือกสำหรับรายการ The Voice All Stars ตอนล่าสุดในรอบ Blind Auditions ของนักร้องสาวเอ้ กุลจิรา หรือ เอ้ The Voice ที่มาในเพลง The End of the World ทำเอาหลายคนฟังแล้วประทับใจกับเสียงที่คิดถึง ทั้งเพราะและฟังเพลิน ซึ่งก็มีคนชื่นชมว่าผลงานของเธอคือระดับศิลปินแล้ว แต่ผลปรากฏว่าเอ้ กุลจิราไม่ผ่านเข้ารอบ ไม่ผ่านเข้ารอบไปอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากไม่มีโค้ชคนใดกดเลือก ทำเอาคนดูจำนวนมากงง เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของทางรายการ The Voice Thailand และใน YouTube ว่าทำไมเอถึงไม่ผ่านเข้ารอบ ทั้งที่เสียงดีขนาดนี้ ระดับศิลปินแล้ว และต่างก็บ่นเสียดายไปตามๆกัน ขนาดในรายการยังมีช่วงที่ซานี เอ เอฟ ถึงกับเอ่ยปากบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ ต่อมาแฟนรายการคอมเมนต์กันสนั่น บางก็บอกว่า เอคือคนที่ชอบมาก และลุ้นให้มาออสตามาก โคตรเสียดายที่ไม่มีใครเลือก ร้องโคตรดีเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผู้เข้าประกวด The Voice มีไม่กี่คนที่เราจำได้ แต่คุณเอคือหนึ่งในนั้น พอเห็นว่าคุณเอมาร้องก็คือกรี๊ดมาก ชอบตั้งแต่เพลงแม่รักดี ร้องเพลงไหนก็เข้าถึงอารมณ์สุดๆ ชนะใจคนฟังค่ะ เสียงเพราะมากมีเสน่ห์ชวนให้คิดถึงบรรยากาศสมัยจิบกาแฟในสวนหน้าบ้านที่อังกฤษเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนเรานั่งดูรายการเราเหมือนตกหลุมรักเสียงคุณเออีกครั้ง แต่เป็นการตกหลุมรักที่โคตรเจ็บปวดเลย Don't they know it's the end of the world โคตรเพราะเป็นความเพราะที่เศร้าชิบหาย เราชื่นชมศิลปินที่พาเราไปเจ็บปวดกับเพลงได้ เอเก่งมาก เราจะสนับสนุนเอต่อไปนะ ล่าสุดทางด้านของเอ้ กุลจิราก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณรายการ The Voice Thailand ที่ยื่นโอกาสให้เอกลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้ง ต้องขอขอบคุณทุกแรงเชียร์และกำลังใจจากหลายๆคน ความรักที่มอบให้เอไม่คิดว่ายังมีคนติดตามอยู่ขนาดนี้ ดีใจมากๆจริงๆค่ะ ถึงเอจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่เอก็มีความสุขมากที่ได้มาร้องเพลงบนเวทีนี้ค่ะ สิ่งที่ได้รับมาครั้งนี้ เอจะนำไปปรับปรุงและฝึกฝนให้มากขึ้น และที่สำคัญ เอจะไม่หยุดร้องเพลง เพราะทำเป็นอย่างเดียว ด้วยรักจากเอ ฝากเพจด้วยนะคะ จะได้อัพเพลงฟังกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณค่ะ